สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผม
มาเรียนกันต่อ Flash On English ม.5 ที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะบทที่2 EP 3 บทที่2 EP 3 ก็คืออยู่ในบทที่2นะครับเรียงเรื่อยๆมาในแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับนะว่าหัวข้ออยู่ในหน้าไหนที่คุณครูนำมาสอนใน EP 3 นี้นะครับ ก็หัวข้อที่3นะครับ หัวข้อที่3คำสั่งว่า complete the question with the words given นะครับ ให้เติมคำลงไปเป็นประโยคคำถามนะครับนะให้สมบูรณ์ด้วยคำที่ให้ไว้ และแล้วก็ให้ตอบด้วยนะครับ นั่นก็คือนะครับขอให้คำว่า be rich actress ก็แปลว่าดาราผู้หญิงนะครับ ที่รวยที่สุดในฮอลลีวูดทุกวันนี้คือใครนะครับก็คุณครูไม่ได้ลบนะครับนะคำตอบมาอยู่นี่แล้วนะครับนะก็คือ who is นะครับ the richest actress in Hollywood today นะครับตรงนี้ today นะครับ ใส่เครื่องหมาย question mark เลยครับนะจบแล้วนะครับคำตอบนะครับขอให้ชื่อมาแล้วคือ Cameron Diaz นะครับก็ Cameron Diaz is นะครับ the richest actress จบเลยนะครับข้อที่ 6 ครับ เขาให้คำว่า film have most computer generate effect ก็คือ effect นะครับที่ทำจากคอมพิวเตอร์นะครับ สร้างมาจากคอมพิวเตอร์ในปี 2005 นะครับ เป็นหนังภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับ ก็เป็น which film นะครับ หนังเรื่องไหนที่นะครับ generate ตรงนี้นะครับ เติม ed generate เติม ed นะครับนะขอให้ทำเป็น past perfect ไปเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยน have นะครับ ตรงนี้เป็น had นะครับนักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนะเรื่อง tense ด้วยนะครับม.5 had อะไรครับ had the most computer generated นะครับ effect ก็คือมี effect ในด้านการสร้างจากคอมพิวเตอร์นะครับนะในปี 2005 คำตอบคือเรื่อง King Kong ก็ King Kong had the most computer generated special effect in 2005 จบเลย คุณครูไม่ลบนะครับ ต้องการช่วยเหลือนักเรียนตรงนี้เอาไปต่อครับ อันนี้ให้แปลแหมตรงแปลตรงนี้คุณครูน่าจะลบนะครับนะเพราะว่ามันง่ายๆนะครับ ขอไปด้วยนะครับนะเราบอกแล้วว่าคุณครูเตรียมเอกสารไว้ รวดเร็วนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูให้ละเอียดเป็นการ ทำครั้งแรกนะครับนะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องลบอีกนะครับ จะได้เฉลย ต้องขอไปเอาเป็นว่าคุณครูไม่เลื่อนนะครับนะให้ตัวเล็กไปก่อนนะครับนะเพราะเลื่อนแล้วเดี๋ยวเครื่องหมายมันจะหายนะเรื่องแปลตรงนี้มันง่ายๆนะครับนะนักเรียนไม่ต้องไปดูนะครับนะม.5 แล้ว เดี๋ยวคุณครูแปลให้สดๆนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยนั่นก็คือ Which actor นะครับดาราแสดงผู้ชายคนไหนที่ did you like the best ที่คุณชอบมากที่สุด B ก็ well I really like Daniel Craig นะครับฉันชอบ Daniel Craig but แต่ว่า Judi Dench is a brilliant Judi Dench ก็ ดีเหมือนกันนะครับดีเลิศเดินดีเลิศเหมือนกัน Judi Dench นะครับเป็นผู้หญิงนะครับนะดังนั้นตรงนี้ก็ให้ใส่คำว่า actress นะครับ actress A T R A C T นะครับ R E S S นะครับดาราผู้หญิง of course นะครับ นั่นก็คือ Judi Dench ก็เป็นดาราที่ดีเหมือนกันนะครับดีดียอดเยี่ยมเหมือนกัน ข้อ2 why don't we ทำไมเราไม่ drive นะครับ D I V E ทำไมเราไม่ขับรถไป to เมืองเชสเตอร์นะครับ You could borrow your mom คุณสามารถที่จะไปยืมรถของคุณแม่ได้เนี่ย B ก็ I'm sorry ฉันขอโทษด้วยนะครับ I'm not a very good ฉันขับรถไม่เก่ง ดังนั้นฉันไม่ได้เป็นคนขับรถที่เก่งนะครับ very good ตรงนี้ใส่เป็น driver นะครับ D R I V E R ฉันเป็นคนขับรถที่ไม่เก่ง Let's go by train ดังนั้นเราไปรถไฟกันดีไหม Lisa make delicious pasta Lisa นะครับทำพาสต้าที่อร่อยมากๆ She is a really good เขาเป็นอะไรครับในเมื่อทำพิซซ่าอร่อยก็ good cook นะครับ C W O K cook เนี่ยนะครับนะเป็นคำนามแปลว่าพ่อครัวแม่ครัวนะครับ อย่าไปใส่เป็น cooker นะครับนักเรียนเพราะ cooker มันจะกลายเป็นหม้อหุงข้าวนะครับนะเป็นคำศัพท์ที่แปลกมากนะครับคำอื่นเนี่ยเติม er เข้าไปจะแปลว่า คนทำสิ่งนั้นๆนะครับ cook แปลปรุงอาหาร cooker ไม่ได้แปลว่าคนปรุงอาหารนะครับ แปลว่าหม้อหุงข้าว แล้วคนปรุงอาหารก็คือ cook ธรรมดาเหมือนกับคำกริยานั่นแหละนะครับ B ว่า yes ใช่เลยนะครับ she love หล่อนชอบชอบอะไรครับ ตรงนี้ต้องชอบ cooking นะครับ cooking ก็แปลว่าการปรุงอาหารเป็น gerund นะครับ I love going ฉันชอบการไปนี่ก็เป็น gerund นะครับ ฉันชอบการไปไหนครับการไป to her house for dinner ไปบ้านของท่านนะครับ เพื่อรับประทานอาหารเย็น อันนี้มาแปลนะครับ Translate following question นะครับ แปลคำถามเหล่านี้นะครับ เป็นภาษาของคุณ Why did you like it? ทำไมคุณถึงชอบมัน Where is it set? มันเริ่มฉายเมื่อไหร่เนี่ยพูดถึงเรื่องหนังนะครับนะ มันเริ่มฉายที่ไหนตัวทีครับ Where Who is in it นะครับ ใครเป็นผู้แสดงนะครับในหนังเรื่องนั้น What did you do last night? เมื่อคืนที่แล้วคุณไปทำอะไรมา Did you enjoy it? แล้วคุณชอบมันหรือเปล่า What kind of film is it? หนังนั้นเป็นหนังแบบไหนนะครับนะเป็นหนังแนวตลกเป็นหนังแนวอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้จบ มาดูข้อที่ 6 กันต่อนะครับนาริกบอกว่า What did you do last night? เมื่อคืนที่แล้วคุณทำอะไรมาเม็กก็เลยบอกว่า We went to see Casino Royale นะครับ ฉันไปที่ Casino Royale ริกก็เลยบอกว่า Is it a thriller? นะครับ มันเป็นหนังระทึกขวัญสยองขวัญหรือไม่ ตรงนี้ก็คุณครูไม่ลบนะครับนะ ก็คือ what kind of film is it? มันเป็นหนังชนิดไหน มันเป็นหนังระทึกขวัญใช่ไหมเมกบอกว่า no ไม่ใช่ It is an action film มันเป็นหนังแอคชั่นนะครับ หนังบู๊ It's a Bond movie นะครับ มันชื่อหนังว่า Bond movie ริกก็เลยว่า Did you enjoy it? แล้วคุณชอบหนังเรื่องนั้นหรือเปล่า แม็กว่า yes ใช่ ฉันชอบ It was absolutely absolutely brilliant มันเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับนะ It full of action, of course เป็นหนังแอคชั่นนะครับนะ And the special effect are incredible และก็ special effect นะครับรับศัพท์ไปเลยเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อประหลาดใจมากๆนะน่าทึ่งเหลือเกิน ริกเลยว่า Who is in it? นะครับ ใครแสดงในหนังเรื่องนั้นนะครับ แม็กก็ว่า well, oh, Daniel Craig เป็นคนแสดงนะครับ แสดงเป็นพยัคฆ์ร้าย 007 นะครับ and he is the best Bond ever นะครับ แล้วก็เป็นพยัคฆ์ร้ายเจมบอนนะครับนะที่แสดงอยู่ ริกบอกว่า what is it set นะครับ มันฉายที่ไหนนั่นเองนะครับนะแม็กบอกว่า well, some of it set in Venice นะครับฉายในโรงเวนิสหรือ and the casino in Montenegro หรือฉายในโรงคาสิโนในมอนเตเนโกรนะครับ ต่อไปก็บอกว่า underline the correct option in each sentence นั่นก็คือให้เลือกนะครับนะระหว่าง let us กับ how about หนังสือก็เลือกมาแล้วเอา how about นะครับ เพราะแปลแล้ว how about going to the cinema แปลว่าเราไปดูหนังกันดีไหมนะครับ ถ้า let's going to the cinema แปลว่าเราไปดูหนังกันเถอะนะครับอันนี้เป็นคำถามก็ต้องตอบ how about มายาก็เลยบอกว่า we always go to cinema นะครับ เราไปดูหนังกันบ่อย ดังนั้นนะครับ let ย่อมาจาก let us นะครับ ก็เป็นประโยคบอกเล่าอีก ว่าเราไปดูอย่างอื่นกันดีไหมในเมื่อเราไปดูหนังกันบ่อยแล้ว ก็มาเลือกเป็น can't we นะครับทำไมเราไม่ไปทำอย่างอื่นบ้างล่ะ เอเบ้เอเบ้นะครับ เอเบ้นะครับที่คุณครูขีดทิ้งนี่คือไม่เอานะครับนะเอา how about going dancing งั้นเราไปเต้นรำกันดีไหมนะครับ นะ we could นี่ไม่เอานะครับนะเพราะเป็นคำบอกเล่า อันนี้เป็นคำถามนะครับเอา how about เราไปเต้นรำกันดีไหม เรานะครับ ไปที่ ร้านนี้นะครับนะร้านลูน่า เราไปร้านลูน่านะครับ ตรงนี้เขาพูดถึง We can go to we could go to นะครับไหนตรงนี้คุณครูขีดนะครับคอยเลือกระหว่าง can กับ could นะครับ ให้เอา could นะครับแล้ว we could go to the Luna. That's the worst club นะครับโอ้นั่นมันเป็นคลับที่ไม่ดีเลยนะ แย่ที่สุดเลยนะครับ ในเมืองนี้นะครับนะเอเบ้ เอเบ้ก็เลยบอกว่าแล้ว why don't we ทำไมเราไม่ไปสถานที่ที่ดีกว่าไปรับประทานอาหารดีกว่าไหมที่ดีกว่านี้แทนที่จะไป ที่ร้านลูน่านะครับ เอเบ้ก็บอกว่าโอเค นะคุณครูเฉลยให้แล้วนะครับ ดังนั้นก็คือ let's go ดังนี้เป็นการชวนแล้วทีนี้ไม่ได้ถามแล้ว เราไปที่ร้านอาหารจีนกันดีกว่านะครับนะซึ่งอยู่ที่วอเรนสตรีทตรงนั้นวอเรนมายาก็บอกว่าโอเค ดีมาก ๆ เลย แล้วก็ถามต่อนะครับ How about calling Jerry and Kay โทรไปชวนเจอรี่และเคด้วยดีไหม They live near there ซึ่งหล่อนก็อาศัยอยู่ใกล้ ๆ นี่เองนะครับ ชวนเพื่อนมากินด้วย นะครับคุณครูก็เฉลยให้แล้วนะครับนะว่าตอบตัวไหนอย่างไรแปลว่าอะไรนะครับ ไปต่อครับผม เดี๋ยวตรงนี้ ขออภัยจริง ๆ นะครับนะว่าจะ ให้ใหญ่กว่านี้ แต่กลัวว่ามันจะเครื่องหมายต้องเขียนใหม่หมดนะครับ เอาเล็ก ๆ ไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวบทต่อไปได้ขยายให้ใหญ่ขึ้น มาดูกันนะครับนะคำสั่งว่าอะไรดี นั่นก็คือ I like film ฉันชอบภาพยนตร์ where ซึ่ง ที่ซึ่ง there is an action นะครับ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้ car chase นะครับ มีรถ ชนกันอะไรอย่างนั้นขับรถแข่งกันนะครับ special effect มี special effect and stuff คำว่า stuff ในที่นี่ก็คือและก็อะไรอีกมากมายหรือ stuff แปลว่าแก่นแท้ของเนื้อเรื่องนั้นนะครับ ก็จะมาคู่กับ <coughs> ข้อนี้นะครับ คือมีการระเบิดนะครับ มีการยิงกันขึ้นนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นหนังแอคชั่นมันก็จะคู่กัน ดังนั้นนักเรียนเขียนเลข1ลงไปในข้อ F อันนี้ก็เขียนมาให้แล้วนะครับ พอมาข้อที่2นะครับ I prefer musical ชอบหนังแนวดนตรีนะครับนะแนวร้องเพลง แนวเต้นรำนะครับ and that นะครับ that และต่อไปมันก็ต้องคู่กับแนวเดียวกัน แนวเดียวกันก็คือข้อ E นะครับให้เรียนเขียนเลข2ลงไปหลังข้อ E ก็คือ good story song นะครับ มีเพลงดีๆเห็นไหมครับ มันก็จะ match กัน ข้อที่ 3 นะครับ I love lying on the beach ฉันชอบไปนอนเล่นชายหาด sunbathing นะครับ อาบแดด reading magazine นอนอ่านหนังสือนะครับ and stuff แล้วก็ที่เกี่ยวเนื่องกัน เกี่ยวเนื่องกันก็คือข้อ 4 นะครับ ใส่เลข 3 ลงไป นั่นก็คือ chilling out นะครับ ก็คือนอนเล่นสบายๆ ชิลๆนะครับนะ chilling out just relaxing นะครับ แค่นอนพักผ่อน นะครับ นะขอขอบคุณมากวันนี้สัญญาณการไลฟ์ดีเหลือเกิน นะครับนะไม่มีการติดขัดเลย3ชั่วโมงเห็นจะได้ ต่อไปครับข้อที่4ครับ I think she is helping her mom นะครับหล่อนนั้นกำลังช่วยคุณแม่อยู่นะครับ do the cooking ในการปรุงอาหาร or clean the house หรือว่าช่วยทำความสะอาดบ้านอยู่หรือ something หรือสิ่งอื่นๆทำอะไรบ้างครับ ก็ตอบข้อ B นะครับ some kind of housework นะครับนั่นก็คืองานต่างๆที่เป็นงานบ้านนะครับแล้วก็จะคู่กันตรงนี้ใส่เลข 4 ส่วนข้อ 5 นะครับ Do you want to go for a meal คุณต้องการที่จะไปรับประทานอาหาร or drink หรือหาเครื่องดื่มนะครับ หรืออะไรอีกบ้าง ก็ตอบข้อ A เลยนะครับ ใส่เลข 5 เข้าไปก็คือ do something together นะครับ หรือทั้งไปรับประทานอาหารและก็ไปหาเครื่องดื่มดื่มด้วยนะครับ ข้อที่6ครับ I really like going to club ต้องไปการไปที่คลับหรือไปที่ผับ ไปที่คลับไปที่ผับไปทำอะไรบ้างครับ ข้อที่ 6 นะครับนะ ก็คือข้อ D นะครับ ใส่เลข6ลงไปก็คือไปหาสิ่ง entertainment นะครับ สิ่งให้ความบันเทิง หรือไปเที่ยวกลางคืนนะครับ night life โอเคนะครับ ตรงนี้ก็แค่เอาคำที่เขาให้มาเติมลงไปในบทสนทนานั่นเองนะครับนะ เอามาดูกันนะครับ อาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ คุณครูก็จะเฉลยให้นะครับนะ ข้อหนึ่งนะครับฟิโอนานะครับ พูดว่า we could go นะครับ เราควรที่จะไปเนี่ยเอาคำว่า we could go มาเติมนะครับนะ we could go นี่นะครับ เราควรที่จะไป to see a play ไปดูละครนะครับคำว่า play ไม่ได้แปลว่าเล่นนะครับ เป็นคำนามแปลว่าละคร หรือบัลเล่นะครับ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เลยบอกว่าโอเค แล้วนี่ก็พูดต่อว่า let's see นะครับ let's see นะครับนี่ตัวนี้นะครับนักเรียนมาเขียนลงหลังเลข2นะครับ let's see งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ what's on นะครับ หมายถึงว่า เรื่องอะไรนะครับนะละครเรื่องอะไร ข้อ 3 นะครับ ก็ให้ใส่ว่า could I look นะครับ could I look ตัวนี้นะครับนะ could I look at your newspaper นะครับ ให้ฉันดูในหนังสือพิมพ์ของคุณของเธอก่อนได้ไหมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เวเซอร์วอชัวได้เลยนะครับ นี่ก็เลยบอกว่า thanks okay โอเคปั๊บให้ตอบว่า what about going นะครับ what about going นะครับให้ใส่ลงไปหลังเลข4 what about going to see the road map นะครับ ดีไหมนะจะนะครับไปดูละครเรื่อง Roadmap ฟิโอนาบอกว่า no thanks ไม่หรอกนะครับ ขอบคุณมาก That's นะครับให้ตอบว่า the worst play นะครับ the worst play นี่นะครับนะ the worst play มันเป็นละครที่แย่ที่สุดฉันไม่ชอบเลย เติมลงไปหลังข้อ 5 นะครับ ตั้งแต่เคยดูมานะครับ ever นี่เกิดว่าโอเค หลังเลข 6 นะครับไปเติมว่า why don't we นี่นะครับ why don't we นะครับ ใส่หลังเลข 6 Why don't we see ทำไมเราไม่ไปดูหนังเรื่อง Mousetrap นะครับ หลังเลข 7 นะครับ ให้ตอบ acting นะครับ acting นี่นะครับ ซึ่งเป็นหนัง acting หนังสู้รบกันนะครับ is supposed to be really good ซึ่งนะครับ suppose แปลว่าควรจะเป็นก็ได้นะครับนะไม่ต้องแปลว่าสมมตินะครับ น่าจะเป็นหนังที่ดีที่สุดมาก ๆ เลย ดีมาก ๆ เลย It is on at the Round Court ซึ่งอยู่ที่ Round Court นะครับเฟลน่าบอกว่าโอเค ดังนั้น let's go นะครับนะ let's go เราไปดูหนังเรื่องอันนี้หนังเรื่องนี้ก็ดีกว่านะครับนะ ตรงนี้ตอบว่า let's go นะครับ and get ticket แล้วก็ไปซื้อตั๋วเลย คุณครูไปเร็วเลยนะครับนะไปต่อ นี้ตรงนี้ไม่ต้องขยายแล้วนะครับ ตัวใหญ่แล้ว นั่นก็คือ the most important door นะครับ ประตูที่สำคัญที่สุดที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะไปคู่กับข้อหนึ่งนั่นก็คือ main entrance ทางเข้าหลัก ทางเข้าหลักนะครับ ก็คือประตูใหญ่ด้านหน้านั่นเองก็จะ match กับข้อหนึ่งดังนั้นพอข้อที่2 secondary lateral entrance นะครับ ทางเข้าที่อยู่ด้านข้างนะครับนะ lateral แปลว่าด้านข้าง ทางเข้าที่อยู่ด้านข้าง ก็จะมาคู่กับข้อ A นะครับนะให้ใส่เลข 2 ลงไป นั่นก็คือ side door นะครับ ทางเข้าด้านข้าง ข้อ3นะครับ the entrance used by actor and musician นะครับ ทางเข้าที่ดาราผู้ชายนะครับ แล้วก็นักดนตรีเข้านะครับนะเป็นทางเข้าตรงไหน ข้อ 3 ก็จะมาคู่กับข้อ G นะครับ นั่นก็คือทางเข้าเวทีนั่นเองนะครับ ทางนักร้องและก็ <coughs> นักดนตรีเดินเข้านะครับ ทางเข้าเวทีคนอื่นห้ามเข้านะครับนะผู้ชมห้ามเข้า ข้อ 4 a door which is at the rear of the theater rear นะครับแปลว่าอยู่ด้านหลัง rear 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 นะครับบอก rear rear ประมาณนั้นนะครับนะประตูที่อยู่ด้านหลังนะครับของโรงละครนะครับ ก็จะตอบข้อ H นะครับ ก็คือเป็นประตูหลังนั่นเองนะครับ เพราะ rear ก็แปลว่าหลัง back ก็แปลว่าหลังนะครับ ให้ใส่ข้อ 4 เข้าไป ต่อไปข้อ 5 นะครับสถานที่ที่ซึ่งคุณสามารถซื้อเครื่องดื่มนะครับ ข้อ 5 ไปซื้อเครื่องดื่มที่ไหนก็ซื้อที่บาร์นะครับ ใส่เลข 5 ลงไปนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ a place for sitting เป็นสถานที่ที่สำหรับนั่งนะครับ while ในขณะที่ you wait to enter รอที่จะเข้าไปนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือ lounge นะครับ lounge area นั่งรอก่อนที่จะเข้าไปนะครับให้ใส่หมายเลข 6 หมายเลข 7นะครับ you walk up คุณเดินขึ้นไปนะครับ to get to the higher area เพื่อไปขึ้นไปสู่ที่สูงกว่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นให้สูงขึ้นไปเรื่อยก็ขึ้นบันไดเลยครับนะขึ้นบันไดนี่นะครับนะข้อ F ตอบเลข 7แล้วข้อที่8นะครับ if you don't want to walk up ถ้าเกิดว่าคุณไม่จำเป็นที่ไม่ต้องการที่จะขึ้นไปแล้วนะครับ you take this ให้ใช้สิ่งนี้ลงมานะครับ ก็คือใช้ลิฟต์นะครับนะลงมาข้อ 8 แล้วก็ข้อ 9 ข้อสุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือ the place สถานที่ซึ่ง where you buy ticket ที่คุณสามารถไปซื้อตั๋วได้ for show ผู้ไปดูการโชว์ต่างๆ ก็ไปซื้อที่ box office นะครับ ข้อที่ 9 เป็นว่าบทที่ 2 นะครับ EP 3 จบนะครับนะไปต่อ EP สุดท้ายอีก EP 1 นะครับนะในการ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ